ต่อไปเป็นคุณสุรทินพิจารณ์หลังจากนั้นจะเป็นคุณนิคมบุญวิเศษนะครับแล้วก็เป็นนางสาวรังสิมารอดรัศมีเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ บัญชีรายชื่อครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ได้ดูรายงานของทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง เล่มสวยงามนะครับ ทั้งรูปแบบทั้งเนื้อหา ก็ชื่นชมนะครับ สมบูรณ์ นะครับแต่มันเสียอย่างนี้ว่า เป็นรายงานที่ช้าไป อย่างนี้ปี 2564 ผ่านมาแล้ว 2-3 ปีแล้วท่านประธานครับ อยากจะให้เป็นปัจจุบันนะครับ เรื่องแรกที่จะกราบเรียนต่อท่านประธานก็คือเรื่อง ของพรรคการเมืองท่านประธานครับ พรรคการเมืองตาม กฎหมายของพรรคการเมืองปัจจุบันนี้ การจัดตั้งพรรครู้สึกว่ายุ่งยากท่านประธานครับ วันนี้ มีท่านเลขาธิการพรรค ท่านรองเลขาธิการพรรคท่านผอ.พรรคมา ชี้แจงทุกท่านก็คือพรรคพวกกันนะครับ และบางท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ท่านประธานที่เคารพครับ ก็อยู่ด้วยกันมานะครับ ต้องขอขอบคุณเพราะว่าเป็น กลุ่มที่เข้มแข็งที่ทำให้กกต.เข้มแข็งมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับพรบพรรคการเมืองนี่ ผมก็เคยไปร่างกับท่านเลขาคือท่านจรุงวิทย์นะครับตอนนั้นเป็นสปท.ด้วยกันนะครับก็บอกแล้วว่าการที่ไปเก็บค่าสมาชิกพรรคของพี่น้องประชาชน มันยุ่งยากมาก นะครับแค่จะเชิญพี่น้องมาทานข้าวฟรีๆถ้าบอกว่าพรรคการเมืองไปเชิญนี่เขาไม่มาเลยท่านประธานครับ อันนี้ไปเก็บตังค์เขาด้วย ยิ่งแล้วเขาไปอีกท่านประธานครับนี่คือปัญหาโดยแท้ ของพรบพรรคการเมืองฉบับที่ ร่างมาโดยคสช.นะครับเพราะนั้นต้องปรับเปลี่ยน ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนจะเกิดปัญหาต่อพรรคการเมืองต่างๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มพรรคเล็กนะครับถูกฟ้องถูกปรับเพราะว่าแต่ละปี ต้องหาเงิน หรือว่าสมาชิกต้องบอกสมาชิกมาจ่ายตังค์นี่คือปัญหาทั้งนั้นนะครับ สมาชิกเป็นหมื่นครับท่านประธานครับ อย่างเช่นพรรคประชาธิปไตยใหม่ 28,000 ต้องไปหามาให้พี่น้องมาต่อถ้าไม่ต่อก็สิ้นสภาพโดยข้อกฎหมาย นะครับไม่ได้ว่าให้ท่านกกต.นะครับเพราะว่าทางฝ่ายบริหารกกต.นี่ เหมือนกับตำรวจ ต้องทำตามหน้าที่ถ้าไม่ทำตามก็157ละเว้น นะครับ นี่คือปัญหาแต่มีข้อหนึ่งว่าต้องให้พี่น้องประชาชนที่มาทำพรรคการเมืองนี่เขาไม่อยากมา เพราะว่าทำพรรคการเมืองมันเสียไปทุกอย่าง นะครับ มาเป็นสมาชิกอาจจะเสียไปทุกอย่างมาเป็นกรรมการบริหารพรรคกรรมการสาขาพรรค นะครับลงผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ลงยังก็ไม่ได้นะครับ นี่คือปัญหาของพรบที่เราไปร่างมาแล้วต้องแก้ไขครับ วันนี้พรรคประชาธิปไตยใหม่ ได้ยื่นญัตตินะครับแก้ไขพรบพรรคการเมืองทุกพรรคเซ็นมาแล้วนะครับยื่นสภาไปเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ จะกราบเรียนเชิญทางกกต.มาเป็น คณะกรรมาธิการร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อยื่นต่อสภาต่อไปต้องแก้ไข หรืออย่างเช่นการตั้งสาขาท่านประธานที่เคารพครับ ถ้ามี500แล้วไม่ตั้งเนี่ยก็ถูกปรับอีก 50,000 บาท อีกอย่างหนึ่งคือผู้แทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ถ้ามีสมาชิกครบ100คนถ้าไม่ตั้ง ถูกปรับอีก 50,000 นะครับ ถ้าไม่ปรับ 50,000ถ้าไม่เสีย หลังจาก15วันแล้วปรับเป็นรายวันนี่ท่านประธานครับ นี่คือปัญหาของพรบนะครับ ผู้ปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติตามนั้นนะครับเห็นใจทางคณะกรรมการเลือกตั้ง นะครับ ปัญหาเคย ผมกับท่านเลขาใหญ่จรุงวิทย์เคยได้คุยกันเรื่องค่าสมาชิก บอกว่าค่าสมาชิกไม่เก็บได้ไหม นะครับตอนนั้นคณะกรรมาธิการว่าต้องเก็บเพราะว่ามีกองทุนพัฒนาการเมืองไปช่วยพรรคการเมือง พอมีกองทุนมาเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่ากองทุนก็คือปัญหาของพรรคการเมืองอีกแล้ว นะครับ นี่คือเรียนมาทั้งหมด ก็ขึ้นอยู่กับพรบพรรคการเมืองซึ่งจะต้องแก้ไข นะครับ ซึ่งผมได้กลับไปเรียนแล้วว่าได้ยื่นต่อสภาไปเรียบร้อยแล้ว ว่าต้องแก้ไขพรบพรรคการเมืองละให้มันทันสมัย พอมาใช้ยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง แล้วปรากฏว่ามัน ไม่ทันสมัยแล้วก็ต้องแก้ไขนะครับ เรื่องต่อมาคือกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองท่านประธานที่เคารพครับ กองทุนพัฒนาการเมืองเจตนาคือตั้งมาเพื่อให้คนที่ไม่มีตังค์ ให้คนที่ยากจนเหมือนกับพวกเราไปตั้งพรรคไม่มีตังค์ นะครับเอากองทุนมาทำ พอมาทำเสร็จท่านประธานครับ กลายเป็นว่ามาปรับพรรคการเมืองเนื่องจากว่ามันมีข้อกฎหมายที่ระเบียบกำหนดไว้ ว่าการใช้จ่ายของเงินกองทุนต้อง1 2 3 4 5ถ้าจ่ายไม่ตามนี้ ต้องเอาเงินคืนต้องปรับต้องขึ้นลงขึ้นศาล นะครับมีตัวอย่างอย่างเช่นพรรคประชาธิปไตยใหม่ ท่านประธานที่เคารพฝากไปที่ทางท่านเลขาธิการ กกต.ว่าอย่างเช่นพรรคประชาธิปไตยใหม่อย่างนี้จะมีการปรับอยู่3คดี ขึ้นศาลมาแล้วคดีหนึ่ง 223,000 บาทท่านประธานเอา ไม่ใช่เงินน้อยนะครับพรรคเล็กๆนี่ อีกคดีหนึ่งคือ 140,000 บาท อันนี้ยังไม่ส่งฟ้องมา อีกคดีหนึ่ง ก็คือคดีเรื่องว่าใช้จ่ายเงินกองทุนไม่เป็นไปตาม วัตถุประสงค์ 900,000 กว่าบาทเกือบล้านบาท เงินที่ว่ามาทั้งหมดมันใช้ไปแล้ว นะครับสาขาก็มีแล้ว การประชุมใหญ่แล้วก็ประชุมไปแล้ว นะครับทีนี้กกต.มาเอาตังคืน มันจะไปเอาที่ไหนล่ะ ถ้าไม่ขายพรรคอีกเอาใครจะซื้อ มันนี่คือความจริงนะครับ อยากเรียนไปทาง ท่านประธานผ่านไปที่ทางฝ่ายบริหารทางกกต.ว่าบางครั้งบางคราวอยากจะให้ลงไปชี้แจงคือข้อปฏิบัติบางครั้งเนี่ยมันไม่เข้าใจ พรรคการเมืองมีไหมที่จะเอาครูมาทำ ต้องลาออกจากครูต้องลาออกจากราชการมาทำมีไหมตำรวจ มีแต่ต้องลาออก นะครับ เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเล็กนี่คนที่มาทำคือชาวไร่ชาวนาชาวสวน บางคนไม่จบไปกระทั่งป.4 ด้วยซ้ำนะ มาเป็นประธานสาขาท่านประธานครับ นี่คือปัญหาทั้งหมดที่ของพรรคการเมืองที่กราบเรียนท่านประธานว่า มันเป็นปัญหาทางกฎหมาย นะครับไม่ใช่ปัญหากกต.แต่ฝากไปที่ท่านบริหารว่าบางครั้งบางคราวก็ ให้อนุโลมกันบ้างนะครับ ถ้าทำเป๊ะหมดนี่อาญาหมดแล้วครับ หัวหน้าพรรคติดอาญาหมด ถ้าไม่ทำ Primary Vote เอาไปทำผู้แทนพรรคการเมืองเพื่อจะทำ Primary Vote นี่อาญาหมดเลย หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคเพราะนั้น ก็ต้องแก้พรบพรรคการเมืองตามที่ผมกราบเรียนไว้นี่คือกองทุนพัฒนาการเมืองแทนที่เราจะมา ช่วยให้พรรคได้เติบโตได้เข้มแข็งขึ้นมา กลายเป็นพรรคอ่อนแอไปอีกท่านประธานครับ พรรคอ่อนแอก็เป็นทางหนึ่งที่จะให้ ผู้มีอำนาจมาปฏิวัติอีกรอบหนึ่ง นี่คือปัญหามันเลยนะครับมันเป็นโซ่เป็นวงกลมอุบาทออกมาอย่างนี้ ทำไมไม่ให้พรรคเข้มแข็งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมานะครับ พรรคจะได้รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับให้เข้มแข็งเหมือนกับประเทศอื่น เมื่อเช้าก็คุยกับทางกกต.หลายท่านเมื่อเช้าไปกกต.ถูกสอบมานะครับ ว่า พรรคการเมืองในเมืองไทยนี่ไม่ต้องมีระบบเอกสารได้ไหม เหมือนกับเดโมแครตนี่ของอเมริกาเหมือนกับรีพับลิกันนี่ ใครอยากเป็นก็เป็นด้วยจิตวิญญาณ ผลมันออกมาตรงไหนท่านประธานครับผลออกมาตรงที่คะแนนการเลือกตั้ง ไม่ใช่ผลออกมาเป็นกระดาษเต็มห้อง นะครับการประเมินผล ผมไปกกต.เห็นใจท่านเลขาท่านรองเลขานะว่า มีแต่กระดาษประมวลผลเหมือนระบบราชการ หรือไม่ กองทุนพัฒนาการเมืองนี่ เวลาตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบเหมือนกับบริษัทเลย นะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมว่าตัดทิ้งซะกองทุนพัฒนาการเมืองนี่ ไม่ต้องมีเลย ไปแข่งกันในนโยบายพรรคไหนมีนโยบายชาวบ้านสนับสนุนมันก็ได้รับการเลือกตั้งแล้ว อยากให้ทำอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นปัญหาโดยแท้ นะครับท่านประธานที่เคารพครับ อย่างเช่นอินเดีย ผมไปอินเดียไปถามเขาว่าเป็นสมาชิกพรรคไหนเขาว่าเป็นสมาชิกพรรคชนะตะ ได้เขียนใบสมัครไหมไม่เลย อยากเป็นก็เป็นเลยโดยสัญชาตญาณโดยจิตสำนึก อินเดียนะท่านประธานครับ คนที่ขับรถอินเดียเขาไม่เรียนหนังสือเลยซ้ำแต่ขับรถได้ นี่คือสิ่งที่ไปเห็นไปเจอมาอยากนำเข้ามาพัฒนาเมืองไทยด้วยกัน ให้มันไปอย่างนี้ไม่ใช่ระบบกระดาษระบบรายงาน นะครับอีกอย่างหนึ่งครับท่านประธานที่เคารพครับ ที่พรบพรรคการเมืองให้ไว้ก็คือการปรับทางปกครอง การปรับทางปกครองนี่บางครั้งบางคราวนี่พรรคการเมืองนี่ ไม่ได้มีเจตนา แต่ไปโดนปรับ อย่างเช่นส่ง สมาชิกพรรค3 เดือนนี่ ถ้าไม่ส่งภายใน15 วันนี่วันที่16ปรับ 50,000 แล้วท่านประธานครับ 50,000 บาท แต่ถ้าไม่ปรับ 50,000 นอกจากถ้าไม่ปรับก็ปรับอีกวันละพันละพันละพัน บางพรรคเล็กนี่ถามด้วยกัน ล่วงมาแล้ว40 วันนี่ก็ 40,000 บวกกับ 50,000 เป็น 90,000 แล้ว นี่คือสิ่งที่กราบเรียนไว้ว่าการปรับทางปกครองนี่ มันเป็นการปรับที่หนักหนาสาโหด หนักหนาสาเป็นโหด สาหัสของพรรคการเมืองต่างๆที่เราเจอมาโดยเฉพาะกลุ่มพรรคเล็ก นะครับพรรคใหญ่ก็อาจจะไม่โวยวายเพราะว่ามีทรัพยากรเยอะ แต่พรรคเล็กนี่พูดให้ท่าน ประธานแล้วก็ผ่านไปที่กกต.ที่เป็นพรรคพวกกันว่า มันเจ็บใจจริงๆนะครับ อุตส่าห์ลาออกราชการมาทำพรรคการเมืองแต่มาเจอปัญหาลักษณะนี้คือสิ่งที่เราพบเราเห็น นะครับ ว่าเราต้องแก้ไข นะครับ
สรุปไหมครับสุรทิน
อีกประเด็นหนึ่งท่านประธานที่เคารพครับ
ครับเกินเวลาไปเยอะแล้วครับสรุปเลยครับครับอนุญาตให้พวกเราเต็มที่ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเราแต่ได้ช่วยดูเวลาหน่อยตอนนั้นเองครับ เชิญนะครับเชิญ
ครับ ผมไม่ดีท่านประธานว่าไงครับ
เกินเวลาไปมากกว่าเพื่อนเลยครับแต่ว่า
ผมเกินเวลาใช่ไหมครับ
ครับเกินแล้วครับเกิน
ครับประธานโทษอีกเรื่องหนึ่งครับนิดเดียวท่านประธานครับ
ครับเชิญนะครับเชิญ
ครับนิดเดียวท่านประธานครับ
ได้ครับเชิญนะครับ
เรื่องลูกเสือกกต.ครับท่านประธานครับฝากท่านกกต.ฝากท่านประธานไปที่กกต.ว่า ควรจะให้พรรคการเมืองมีส่วนร่วม ในการศูนย์รวมในการสร้างประชาธิปไตย ควรจะให้สาขาพรรคส่งสมาชิกพรรคเข้าไปอบรมลูกเสือกกต.ในส่วนนี้บ้างนะครับเพราะว่าจะได้เชื่อมโยงกัน นะครับโดยเฉพาะเรื่อง การซื้อเสียงป้องกันการซื้อเสียง ขายสิทธิ์ขายเสียงนะครับต้องป้องกันที่พรรคการเมือง ไม่ใช่ท่านไปทำอีกศูนย์หนึ่งขึ้นมานะครับประธานครับ ต้องป้องกันตรงนี้นะครับ นี่คือกราบเรียนไว้นะครับ อีกกรณีหนึ่งคือ การเลือกตั้งขบวนการเลือกตั้ง เรื่องคดี นะครับอย่างเช่นคดีอาญาของปี61นะครับ912คดี คดีอาญาของ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร912คดีท่านประธานครับ คดีของท้องถิ่นนะครับ 2,256 คดี ก็อยากกราบเรียนท่านประธานผ่านไปที่กกต.ว่า อยากทราบเหตุผลว่าเรา ได้ เคลียร์ให้สำเร็จกี่คดี ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้อย่างไรบ้างครับขอบคุณครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเรานะครับผมยินดี